เผยสาเหตุโจนาธานเข็มดีถอนตัวทัพช้างศึกจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เมียนมาทำให้ทัพช้างศึกมีความกระหายเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าซิโก้ยอมรับธนวัฒน์ฝีเท้าแจ่มจริงๆสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้นะครับจะไปคุยจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของโจนาธานเข็มดีนะครับกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากสโมสร โอ บี โอ เดนเซ่ล่าสุดได้มีการประกาศถอนตัวกับทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์อาเซียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีสาเหตุที่น้องถอนตัวด้วยรวมไปถึงมาพูดคุยกันหน่อยว่าจะมีผลกระทบไหมเมื่อโจนาธานถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของเมียนมาครับทำให้ทัพช้างศึกมีความกระหายเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าในการเป็นแชมป์อาเซียนเลยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ แปดหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่ตอนนี้กำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์ครับเดี๋ยวจะลงสนามในนัดที่สองของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนด้วยการพบกับเมียนมาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับแต่ก่อนจะพบกับเมียนมาเนี่ยทัพช้างศึกได้รับข่าวไม่ดีนะครับอย่างที่ทุกคนทราบว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย สิบเก้า ปีจากสโมสร โอ บี โอ เดนเซ่นะครับได้ประกาศถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์อาเซียนเป็นที่เรียบร้อยและบินกลับเดนมาร์กไปแล้วนะครับโอ้โหทำเอาแฟนบอลชาวไทยเสียดายอย่างมากนะครับคือโจนาธานเข็มดีเนี่ยในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับเขามีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นะครับเขาเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เมื่อวานซืนก็เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสิงคโปร์นะครับก็ทำการสแกนต่างๆแล้วก็วินิจฉัยออกมาว่าเขาเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนอาการเนี่ยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับก่อนที่ในการฝึกซ้อมก่อนนัดเจอกับเมียนมาเนี่ยโจนาธานเข็มดีก็ไม่ได้ทำการฝึกซ้อมกับทีมแล้วนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่ได้และล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ตัดสินใจถอนตัวจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยเลยนะครับหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าทำไมโจนาธานถึงตัดสินใจถอนตัวทั้งที่โปรแกรมทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันยังเหลือเวลาอีกพอสมควรเลยนะครับคือโจนาธานเข็มดีอาจจะหายทันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดรักษาดีๆนะครับและอีกอย่างตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยก็มีตัวเลือกค่อนข้างน้อยแฟนบอลก็สงสัยนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งฟุตบอลไทยนะครับทีมงานทีมชาติไทยเนี่ยก็ออกมาเผยสาเหตุนะครับที่โจนาธานตัดสินใจถอนตัวคือเขายังคงให้สาเหตุว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยที่ตัดสินใจถอนตัวเพราะว่าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์จริงๆและไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้เพราะว่าอาการที่เขาเป็นอย่างกรดไหลย้อนเนี่ยมันเป็นอาการค่อนข้างหนักและต้องใช้เวลารักษาตัว คือกว่าจะรักษาตัวเสร็จกว่าจะเรียกความฟิตเนี่ย เขามองว่าอาจจะไม่ทันช่วยทีมชาติไทยแล้วเขาก็เลยตัดสินใจถอนตัวกลับไปรักษาที่เดนมาร์กนะครับก่อนที่โจนาธานเข็มดีเนี่ยจะไปโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับเท่ากับว่าโจนาธานเข็มดีก็เรียกได้ว่าในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ก็จะไม่ได้เห็นเขาแล้วนะครับก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยเสียดายซึ่งทีมชาติไทยในตอนนี้ก็จะเหลือเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เรียกมาเป็นเซนเตอร์จริงๆเนี่ยก็จะมีมาเนลทอมแล้วก็มีเอลิสดอเลาะแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นปวีนะครับส่วนกฤษดากาแมนผมว่าต้องมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟเต็มที่และในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ในแทนที่ของโจนาธานเข็มดีนะครับคือโจนาธานใน ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเขายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังต้องปรับอีกเยอะเลยนะครับ คือการที่เขาหลุดโผในเกมแรกไปเนี่ยมันก็ อย่างที่บอกสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์และการฝึกซ้อมต่างๆเขาอาจจะยังไม่พร้อมมาโน่โพกิ้งจึงตัดสินใจไม่ใช้งานนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจทางฝั่งมาโน่ด้วยแล้วกันนะว่าที่โจนาธานไม่ลงหลุดโผเนี่ยเขาอาจจะยังปรับตัวกับทัพช้างศึกชุดใหญ่ไม่ได้นะครับแต่หลังจากนั้นแฟนบอลชาวไทยก็คาดหวังว่าเขาจะปรับตัวได้แต่สุดท้ายก็ดันมาเจอเรื่องของอาการปวดท้องและเป็นกรดไหลย้อนซึ่งเป็นอาการที่หนักมากๆด้วยก็เลยทำให้เขาเนี่ยช่วยช่วยทีมชาติไทยไปนะครับโจนาธานสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ผมเชื่อว่าเขายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังต้องปรับนะครับแต่เขาอายุยังน้อยยังอายุเพียงแค่สิบเก้าปีนะครับยังสามารถที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้ในอนาคตนะครับแฟนบอลก็เสียดายจริงๆนี่เป็นอีกหนึ่งตัวความหวังของทีมชาติไทยนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับในเมื่อเขาไม่พร้อมและถอนตัวไปแล้วเราก็ต้องมาโฟกัสกับนักเตะที่มีอยู่ในตอนนี้ตอนนี้ทีมชาติไทยเหลือนักเตะยี่สิบแปดคนนะครับแต่เดี๋ยวจะได้ฟิลิปโรเลอร์นะครับมาสมทบในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะอ่ะก็จะช่วยกันถามว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเมื่อโจนาธานเข็มดีถอนตัวจากทีมชาติไทยนะครับผมมองว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ย อาจจะไม่ได้มีผลกระทบเยอะสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ถ้าดูจากการฝึกซ้อมดูจากการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าโจนาธานเข็มดีอาจจะเป็นตัวเลือกรองๆเลยในทีมชาติไทยยุคมาโน่โพกิ้งนะครับมาโน่โพกิ้งเหมือนจะไว้ใจกฤษดากาแมนหรือปวีรวมถึงเอเลียสดอเลาะมากกว่านะในมุมมองของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาคงมีแผน standby เรียบร้อยแล้วล่ะคงใช้กฤษดากาแมนยืนยาวๆเนี่ยแล้วผมว่าโจนาธานเข็มดีคงไม่ได้เป็นตัวหลักถ้าเกิดยังอยู่คงไม่ใช่ตัวหลักของทีมชาติไทยชุดนี้เพราะว่าการฝึกซ้อมเราไม่รู้ไงว่าเขาฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างนะครับ ยู ยี่สิบสาม กับชุดใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันแต่ก็เสียดายนะที่เราไม่ได้เห็นเขาลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแต่ตัวน้องเขาก็ต้องไปปรับเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ ผมว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาได้ก็หวังกับนักเตะที่มีอยู่ผมว่ายังไงก็สามารถเอาตัวรอดได้นะสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็หวังว่ากฤษดากาแมนปวีตันทเตมีรวมถึงเอเลียสดอลเลาะเนี่ยจะยกระดับฝีเท้าและมาจับคู่กับมาเนลทอมเบียได้อย่างดีเยี่ยมแล้วกันนะครับยังไงก็หวังว่าโจนาธานเข็มดีจะหายจากอาการป่วยไวๆและกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติไทยได้ในอนาคตแล้วกันนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อแล้วก็ต้องให้กำลังใจนักเตะที่เหลืออยู่นะครับผมว่าก็มีผลกระทบแหละแต่คงกระทบไม่มากนักเพราะโจนาธานเข็มดีผมว่าในสายตามาโน่โพกิ้งเขาอาจจะยังไม่ใช่เป็นตัวหลักอายุยังน้อยอยู่เองนะครับเพิ่งสิบเก้าปีเองยังพัฒนาได้อีกไกลเลยอะแฟนบอลคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของโจนาธานเข็มดีนะครับข่าวอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันมีเท่านี้จริงๆที่ผมไปพูดคุยมาเพราะต้องยอมแล้วว่าทีมชาติไทยเขาแข่งชิงแชมป์อาเซียนหนเนี้ยมันเป็นการแข่งขันแบบบับเบิ้ลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวจะไปสอบถามอะไรต่างๆเนี่ยมันยากมากข่าวทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทางที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเขา เปิดเผยออกมาเท่านั้นนะครับเพราะว่าว่าเราไม่มีผู้สื่อข่าวไปเกาะติดเหมือนในครั้งก่อนๆไม่เหมือนในชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รวมถึงชิงแชมป์อาเซียนหนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นข่าวต่างๆเนี่ยก็จะมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งเหตุผลก็คือโจนาธานเข็มดีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์จึงตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติไทยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาปิดท้ายเรื่องของทีมชาติเมียนมากันหน่อยบทสัมภาษณ์ล่าสุดผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยคงได้ฟังกันแล้วนะครับ โค้ชเมียนมาเนี่ยอองตวนเฮนะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เจอกับทีมชาติไทยเขาบอกว่า ทีมชาติเมียนมาเนี่ยรู้ว่าทีมชาติไทยมีความสามารถเฉพาะตัวและมีทีมที่ดีและทีมชาติเมียนมาจะดูว่าพวกเขาจะเล่นยังไงในวันนี้ และเขาเห็นข่าวในสื่อเมืองไทยมองกันไปถึงรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามแต่พอเขาได้ดูเกมแรกที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันเนี่ย ยังมีอีกหลายทีมเลยที่ดีกว่าทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยอาจจะไปไม่ถึงรอบชิงนะครับอันนี้เป็นคำพูดของเฮดโค้ชเมียนมานะผมเชื่อว่าเขาเป็นจิตวิทยาพูดก่อนการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ผมคิดว่าจิตวิทยาเนี่ยผมเชื่อว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราได้เห็นมาโน่โพกิ้งได้รู้เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์นี้เนี่ย ซึ่งการพูดแบบนี้เนี่ยมันทำให้ทัพช้างศึกมีความกระหายมากขึ้นที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับเริ่มแรกคือต้องชนะเมียนมาก่อนเลยนะครับในเกมนัดที่กำลังจะมาถึงพอชนะได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะตอบกับคำพูดของเฮดโค้ช เมียนมาคนนี้หลังจากนั้นแล้วเราต้องมุ่งมั่นและมีสมาธิกับตัวเองให้มากที่สุดนะครับอย่าให้สิ่งอื่นมารบกวนจิตใจแล้วผมคิดว่าถ้าเราทำผลงานได้ดีเราก็ไปตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับแต่ผมคิดว่าคำพูดของโค้ช เมียนมาคนเนี้ยจะทำให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยนักเตะทีมชาติไทยทุกคนกระหายที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองคือแฟนบอลชาวไทย support อยู่แล้วนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนให้กำลังใจทีมชาติไทยเราก็มุ่งมั่นทำงานหนักปล่อยให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะครับก็หวังว่าทัพช้างศึกจะไปถึงเป้าหมายนะส่วนสถิติที่ไทยเจอกับเมียนมาบอกเลยว่าสถิติไทยข่มมิดนะครับเจอกันแปดนัดในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยไทยชนะไปห้านัดเสมอแค่สามนัดไม่เคยแพ้เมียนมายิงได้สิบแปดลูกเสียแค่สี่ลูกและคนที่ยิงประตูมากที่สุดเวลาไทยเจอกับเมียนมาเนี่ยคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับยิงไปห้าลูกด้วยกันหนึ่งแฮตทริกด้วยนะครับหวังว่าพี่มุ้ยจะซันโวใส่เมียนมาอีกสักรอบแล้วกันนะครับในชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองก็ติดตามกันได้ให้กำลังใจทีมชาติไทยเยอะๆนะครับผมคิดว่า ด้วยคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมเนี่ยอยู่ที่มาโน่โพกิ้งปรุงแต่งยังไงถ้าปรุงแต่งดีผมว่าทีมชาติไทยไปได้ไกลแน่นอนในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับแต่ก็นัดเจอเมียนมาเนี่ยต้องเอาชนะให้ได้ก่อนแล้วผมคิดว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะได้นะครับเดี๋ยวหลังเกมมาคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ทิ้งท้ายกันที่เรื่องของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่องของพี่ปูเป้ฟุตบอลร้อยแปดชื่นชมธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับว่าเป็นกองกลางที่มีทักษะการเล่นและ vision ฟุตบอลที่แจ่มมากๆเป็นนักเตะอนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทยและเขามีทัศนคติที่ดีมากนะครับโค้ชซิโก้บอกมาก็ โค้ชซิโก้มองว่าธนวัฒน์จะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์คนสำคัญในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ของทีมชาติไทยนะครับก็มองเหมือนกับแฟนฟุตบอลชาวไทยหลายๆคนนะครับเดี๋ยวดูกันว่าธนวัฒน์จะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงประสานงานกับพี่เจชนาทิพย์ในเกมกับเมียนมาหรือเปล่าและลงมาจะทำได้ดีแค่ไหนก็รอติดตามนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อสาระที่ผมมาฝากกันนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ